สวัสดีค่ะ ดิฉัน ศมน ชคัตธดากุล กับรายการ รันเวย์ CEO โดยหอการค้าจังหวัดอุดรธานีค่ะ ตอนนี้ตันอยู่ที่โรงแรมประจักษ์ตาดีไซน์โฮเทลค่ะ โรงแรมหรูออกแบบสวยงาม พร้อมการตกแต่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครค่ะ วันนี้แต่ไม่ได้พาคุณผู้ชมแค่มาขี่ม้า ดำน้ำ หรือทานอาหาร แต่ Exclusive สุดๆ ที่จะได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้บริหารวัย 49 ปี จากผู้นำวงการฟาร์มาซี เปลี่ยนมาเป็นธุรกิจโรงแรมขึ้นชื่อแห่งใหม่ของจังหวัดอุดรธานี อะไรทำให้เขากล้าที่จะเปลี่ยน อะไรคือแรงบันดาลใจสำคัญ เราจะได้พูดคุยกันกับเขาค่ะ คุณวีระศักดิ์ ศุภชัยสาคร จริงๆ แล้วต้องบอกว่าท่านวีระศักดิ์เนี่ยเกิดในครอบครัวที่ใหญ่มากของคนจังหวัดอุดรธานีเนี่ยรู้จักกันนะคะ ในนามของครอบครัวศุภชัยสาคร ท่านเป็นคนที่เท่าไหร่คะ
ครับผมเป็นบุตรของคุณพ่อคุณแม่ลำดับที่ 13 นะฮะ
ค่ะ จากทั้งหมด
จากทั้งหมด 16 คน
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นลำดับที่ 13 ของครอบครัวตระกูลเรานะฮะศุภชัยสาคร
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยฮะคีเจงคุณแม่เฮียงนะฮะแซ่โง
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้ชายเนี่ยนะฮะ7 ท่าน
7 ท่านค่ะ
เป็นผู้หญิงเนี่ย9 ท่าน
ค่ะ
นะครับ
ยังอยู่ในจังหวัดอุดรธานีทุกคนไหมคะ
ครับยังอยู่อุดรธานีทุกท่าน
ค่ะ แตกลายไปทำธุรกิจอะไรกันบ้างอะคะ
อย่างยกตัวอย่างนะฮะ
ค่ะ
ครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่ เราเริ่มนะฮะมีธุรกิจเริ่มตั้งแต่ร้านขายยา
ค่ะ
นะครับเปิดร้านขายยาในนามของหลักชัยฟาร์มาซี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ หลังจากนี้แล้วมีการสาขา1สาขา2จนมาถึงเนี่ยของผมเนี่ยรุ่นผมเนี่ยก็คือร้านฉัตรชัยฟาร์มาซีครับ
แต่ว่าในเครือของศุภชัยสาครไม่ได้มีเพียงเรื่องของร้านขายยาเท่านั้น
ครับ
นะคะ เรื่องของ Real Estate นะคะ
ครับ
เรื่องของโรงแรม
ที่เราทำหลักๆก็คือนะฮะ ตัวธุรกิจก็คือ real estate ก็คือการพัฒนาสังหาหมู่บ้านจัดสรรโครงการหมู่บ้านหลักชัย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ยังมีเรื่องของตลาดด้วย ตลาดชื่อว่าตลาดอะไรคะ
ครับ เพราะเราทำตลาดสดด้วยนะฮะ
ค่ะ
ในนามของตลาดไทยสิริ
ค่ะ
นะครับสาขาทั้งหมดเรามีเนี่ยทั้งหมด3สาขา
อยู่ทุกมุมเมืองของอุดรเลยใช่ไหมคะ
ครับก็ว่าอย่างนั้นก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้ด้วย แล้วก็มีเรื่องของยูสคาร์ทีนี้เล่าถึงคุณพ่อคุณแม่นิดหนึ่งนะคะ
ครับ
จริงๆคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่คนอุดร
ครับ
ใช่ไหมคะ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าท่านทำไมถึงเลือกที่จะมาปักหลักที่จังหวัดอุดรธานี
ครับผมต้องขอเรียนนะครับว่ากลุ่มครอบครัวเราเนี่ยนะฮะตระกูลศุภชัยสาครนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พวกเราเนี่ยมาจากกรุงเทพ นะครับแต่ด้วยความเป็นที่ตระกูลใหญ่ นะครับลูกหลานลูกเยอะคุณพ่อคุณแม่ลูกเยอะ
ค่ะ
ก็ท่านเอง นะฮะวิสัยทัศน์ท่านเนี่ยได้มองเล็งเห็นว่าอุดรธานีเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพ
อืม
นะครับ
ถ้ามองไปท่านมาที่นี่ได้30-40 ปีแล้ว ท่านก็มองเห็นว่าณวันนั้นเนี่ยก็มีศักยภาพ ตอนที่ท่านมาเนี่ยมีลูกมาด้วยกี่คนคะ
นำมาโดยนะฮะพี่ๆ
ค่ะ
ซึ่งพี่สาวพี่ชาย
คุณพ่อคุณแม่ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีแล้วเนี่ย แต่ท่านวีระศักดิ์เนี่ยยังอยู่ที่กรุงเทพอยู่ ตอนนั้นอยู่กับใครคะ
พี่ๆนะครับก็เป็นตัวแทนคุณพ่อคุณแม่
ดูแลเรา
ก็ดูแลพวกผมซึ่งยังเป็นน้องๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนั้นน่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ห่างไกลเรา ตอนนั้นเนี่ยได้เขาเรียกว่าต้องมีเชื้อขยันนะคะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะมีแนวโน้มหรือยังคะว่าวันหนึ่งเราจะเป็นนักธุรกิจใหญ่ในอนาคต เป็นยังไงบ้างตอนเด็กๆ
ครับ ผมเองถือว่าผมเกิดมาด้วยความโชคดีที่เราได้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆช่วยในการเทรนช่วยในการสอนในเชิงธุรกิจการค้า
แสดงว่าถูกบ่มเพาะตั้งแต่สมัยเล็กๆเลย
นะครับ
ถึงแม้คุณพ่อแม่ไม่อยู่พี่ๆก็ดูแลเราบ่มเพาะเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อค่ะท่านวีระศักดิ์คะตอนที่ท่านเป็นเด็กๆเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็แน่นอนเลยว่าชีวิตวัยเด็กเนี่ยทุกคนจะต้องมีความซุกซนนะคะ จะต้องมีเรื่องราวของตัวเองเนี่ยค่อนข้างมาก ตอนเด็กๆท่านเป็นยังไงบ้าง ค่ะ
ขอแอบอมยิ้มเล็กๆน้อยๆนะฮะถ้าเล่าสู่ความหลัง
ค่ะ
ชีวิตวัยเด็กผมเป็นวัยที่มีความสุข เป็นวัยที่ ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคุณพ่อคุณแม่จากพี่ๆนะครับ เรียกว่าไม่ขาดความอบอุ่น ไม่ขาดตกอะไรเลย
อืม
แต่ขณะเดียวกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็สอนว่าต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ต้องดูแลตัวเองนะบางครั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกเยอะ ต้องไปดูแลคนที่เท่าไหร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 ่
อืม
ขณะเดียวกันไม่ได้มาหาตัวผมเองตัวเองก็ต้อง
ค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองให้ได้
อืม
นะครับ
ตอนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยมีพี่คนที่เท่าไหร่อยู่ที่กรุงเทพบ้างคะ
อ๋อแน่นอนฮะ
จำได้ไหมคะค่ะ
ลำดับเนี่ยนะ ผมเนี่ยต้องนึกเลยนะฮะถ้าลำดับที่เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะโอ้โห
ต้องเรียนนะเพราะว่าพี่น้องผม
ค่ะคือท่านเป็นคนที่ 13 นะคะคนที่อยู่ที่กรุงเทพกับท่านในช่วงนั้นน่ะน่าจะสักคนแรกๆหรือว่าคนช่วงที่10แล้ว
เยอะมาก ครับ ครับ ใช่ครับ ต้องไล่มาว่าลำดับที่5ก็ว่าได้
อืม
นะครับส่วนพี่ๆที่ลำดับที่ต้นๆนะฮะ
กลับมาช่วยคุณพ่อคุณแม่
ท่าน จะต้องบุกเรื่องของธุรกิจ
อื
ที่ลองมาก็จะช่วยของดูแลน้อง
ดูแลน้องๆค่ะ
นะครับ
ตอนที่ไปโรงเรียนต้องบอกอย่างนี้ตอนเด็กๆประถมเนี่ยเรียนที่ไหนคะ
ครับ ผมเองเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะฮะว่าผมเองเนี่ยโรงเรียนเนี่ยเริ่มต้นเลยที่การเข้าศึกษานะฮะ
ค่ะ
ใช้คำว่าโรงเรียนวัดเทวราชกุญชร
โอ
ซึ่งวัดตรง้นี้ก็คืออยู่ที่ใกล้ๆกับหอสมุดแห่งชาติ
อืมค่ะ
นะครับที่กรุงเทพโรงเรียนวัดเทวราชกุญชรเนี่ยถือเป็นสถาบันเนี่ยแรกๆของพี่น้องเราที่รับการศึกษาเริ่มต้น
ค่ะ
หลังจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะอย่างยกตัวอย่างผมเนี่ยใกล้ตัวนิดนึงคุณพ่อคุณแม่นะฮะ
อืม
มีความเห็นว่าอยากให้ศึกษาเนี่ยด้านของภาษาก็คือภาษาจีน
ค่ะ อืม
ผมจบประถมหนึ่งที่โรงเรียนวัดเทวราชกุญชรแล้วก็ย้ายขึ้นมาเนี่ยอยู่โรงเรียนเมงจึ้งเป็นโรงเรียนจีน
โรงเรียนจีน โอเค
ซึ่งมีประถมหนึ่งจนถึงป.4
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพราะต้องบอกอย่างนี้นะคะแตงคิดว่าแต่มีแต่ยุคในสมัยนี้นะที่มองเห็นความสำคัญของภาษาจีนแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมองการไกลมาก
ครับ ครับ
เริ่มวางรากฐานให้ลูกเนี่ยเรียนภาษาจีนตั้งแต่ตอน เด็กๆเลยนะคะ
ใช่ครับหลังจากโรงเรียนนะครับวัดเทวราชกุญชรประถมหนึ่งเข้าสู่ภาคภาษาจีนนะฮะก็คือโรงเรียนเมงเจิ้งนะครับระดับอนุบาลจนถึงป.4
ค่ะ โรงเรียน ค่ะ ค่ะ
ผมจบจากตรงนี้นะครับก็ก้าวเข้าสู่ประถม5 ตรงนี้เราไปเรียนที่สหครูศึกษา
อืม ค่ะ เป็นโรงเรียนจีนโอเคค่ะ
ใช่ครับ จบการศึกษาตรงนี้แล้วนะฮะผมก็
ค่ะ
ผมจบเนี่ยนะฮะมัธยม3 นะครับก็ก้าวเข้าสู่เนี่ยเรียน
ค่ะ
นะครับวิชาชีพนะฮะของ
ค่ะ
BBC หรือ
ค่ะ
กรุงเทพการบัญชี
กรุงเทพการบัญชี
ครับผม
แล้วพอหลังจากนั้นที่ท่านอยู่ที่กรุงเทพแล้วเนี่ยเรียนที่กรุงเทพนะคะได้สักระยะหนึ่งเนี่ยก็ทำไมถึงตัดสินใจย้ายกลับมาที่อุดรธานี
ครับ ครับ ต้องกล่าวถึงคุณพ่อที่ค่อนข้างที่อยากเห็นบุตรหลานนะครับ อยากให้ออกมามีธุรกิจของตัวเอง ก็ ท่านเนี่ยพูดอยู่เสมอๆว่า ลูกหลานเยอะ นะอบอุ่น
ค่ะ
มีความสุข
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมีกิจการให้แต่ละคนซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้บอกอยู่เสมอๆต้องมอบให้กิจการทุกๆคนให้ได้ ในฐานะที่ลูกคุณพ่อคุณแม่นี่ได้เกิดมาคุณพ่อคุณแม่
อืม เยอะค่ะ
ต้องสร้างให้ได้ทุกคน
อืมก็คือความหวังของท่านก็คือว่าลูก16คนท่านอยากสร้างให้ทุกคนมีธุรกิจเป็นของตัวเองทั้ง16คน
นะครับมอบให้ได้ทุกคน ถูกต้องครับ
อ๋อค่ะ
ก็ตัวผมเองนะฮะ
ค่ะ
ได้มาเนี่ยปี 2527 นะครับ
ค่ะ
ก็ได้ถือว่าเราเปิดร้านฉัตรชัยฟาร์มาซีเป็นสาขาที่ 4 ของครอบครัวเรานะฮะใช้ในนามว่าฉัตรชัยฟาร์มาซี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปัจจุบัน ยังดำเนินธุรกิจอยู่
ธุรกิจอยู่ ค่ะ
ครับ ผมจะเริ่มแตกลายเนี่ยหลังจากที่ฉัตรชัยฟาร์มาซีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีความลงตัว
ท่านเดินทางมาตอนปี27ก็ประมาณปี35 ใช่ไหมคะทีนี้ตอนปี35เนี่ยตอนนั้นเจอภรรยาหรือยังคะ
ครับ ใช่ครับ ก็ ผมพบคุณตุ้มนะฮะหรือคุณนิสานาถพนาวัฒนวงศ์นะฮะเมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ ค่ะ
2536 นะครับ
อืมเป็นช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนลายใช่ไหมคะแต่ร้านขายยาเนี่ยก็คือได้แล้วล่ะในระดับหนึ่งแต่ตอนนี้มีความรู้สึกอยากแตกลายแล้ว
ใช่ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ตอนที่เจอกับคุณตุ้มเนี่ย ทำร้านขายยาอยู่แล้วใช้เวลาจีบนานไหมคะ
ผมว่าคุณตุ้มเนี่ยถือว่า ได้คบจากการเป็นเพื่อน นะครับ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาประมาณ2 ปี
ค่ะ
จากการเป็นเพื่อนนะฮะแล้วก็ เรามีความรู้สึกว่าโอเค นะครับว่า เราใช่ต้องเรียนว่าผมโชคดีที่ได้คุณตุ้มคุณนิสานาถพนาวัฒนวงศ์นะฮะ
ค่ะ
เป็นสตรีที่เก่ง นะครับเป็นแม่บ้านที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อย่างนี้นะคะแอบทราบมาว่าพี่ตุ้มเนี่ยคุณตุ้มเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจบกฎหมายนะคะ
ครับ ครับ ครับคุณตุ้มเนี่ยครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็น ผู้หญิงที่ครบเครื่องด้านการศึกษาแล้วก็ด้านของธุรกิจ
ค่ะ
แล้วก็ ทั้งภูมิหลัง นะครับเป็นสตรีที่เก่ง
ค่ะ ค่ะ
ผมเองมีความโชคดีนะฮะคุณตุ้มเปิดสำนักงานทนายความเป็นกรรมการของบริษัทอุดรไทยเซ็ง
อ๋อ
คุณตุ้มเป็นกรรมการบริษัทชัดชัยเดเวล็อปเมนต์ของเรา นะฮะ
ค่ะ อ๋อก็ยัง
แถมยังเป็น แม่บ้านที่ดีของผมอีก
โอ้โฮ ลูกสองคนตอนนี้เรียนที่ไหนกันบ้างโตแล้วหรือยัง
ครับ
ค่ะ
ผมมีบุตรอยู่สองคนนะฮะ
ค่ะ
คนโตเป็นผู้หญิงปัจจุบันศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยที่ประเทศสิงคโปร์
อืมปีหนึ่ง
นะครับ ปีหนึ่งถูกต้องฮะ
ค่ะ
ส่วนบุตรชายนะครับเป็นคนที่สองนะครับ
ค่ะ
น้องน้ำภูมินะฮะหรือภูมิศักดิ์สุภชัยสาคร
ค่ะ
ซึ่งจบประถม6นะครับ ที่ วชิราวุธวิทยาลัย
วชิราวุธ ค่ะ
นะครับแล้วก็ ไปศึกษาต่อที่สิงคโปร์
ที่สิงคโปร์ค่ะ
นะครับ
ก็คือจริงๆแล้วพี่น้องเนี่ยอยู่ประเทศเดียวกันสิงคโปร์เหมือนกันแต่ต่างคนก็ต่างอยู่ในหอของแต่ละคนใช่ไหมคะแต่ก็มีโอกาสได้มาเจอกันบ้าง
ครับ ครับถูกต้องฮะ ครับ
แล้วทำไมท่านถึงเลือกสิงคโปร์คะ
ประเทศสิงคโปร์ประเทศชั้นนำได้การศึกษาด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ประกอบกับเป็นประเทศที่ไม่ห่างไกลจากประเทศไทยมากนักนะครับ
ค่ะคิดถึงเมื่อไหร่ก็แวะไป
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
ซึ่งผมเองตระหนักว่า เราอยากใกล้บุตรหลาน
อยากใกล้ชิดด้วยแล้วก็อยากให้ก้าวหน้าด้วยอยากให้พัฒนาด้วยนะคะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ ครับคือน้องแพรวน้องภูมิเนี่ย
ค่ะ
มีความมุ่งมั่น ที่จะอยากศึกษาเอง
ค่ะ
นะครับมีความตั้งใจที่จะขอไปศึกษาไปเรียนที่ประเทศสิงคโปร์
อืมค่ะ
ครับ
แล้วอยู่ๆกระโดดเข้ามาในไลน์ของโรงแรมนะคะคำว่าประจักษ์ตานะคะ
ครับ ครับ
มาจากคำว่าอะไรคะ
ครับผม คำว่าประจักษ์ตาดีไซน์โฮเทลเราเนี่ยนะฮะ ด้วยเนื่องจากนะฮะ location เราเนี่ยเราอยู่ตรงข้าม
หนองประจักษ์
หนองสวนสาธารณะหนองประจักษ์เรา
ค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมืองอุดรถือกำเนิดโดยท่านกรมหลวงประจักษ์
ค่ะ
นะครับ ผมเอง ก็ได้มีความคิดว่า นะครับ อยากจะใช้ชื่อนะขออนุญาตท่านกรมหลวงขออนุญาตเจ้าของ ชาวลูกหลานชาวอุดรผู้หลักผู้ใหญ่นะครับณตรงนี้ว่า
ค่ะ
คำว่าประจักษ์เนี่ยมันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่
สูงส่ง
มันบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
มันบ่งบอกความสูงส่ง
ค่ะ
นะครับ ที่ทำให้อุดรธานีเรา เป็นเมืองแห่งเศรษฐกิจการ
ใช่
ลงทุนทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
เป็นเมืองที่น่าอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วย้อนกลับมาทำไมเป็นประจักษ์ตา
ค่ะ
นะครับก็ด้วยเหตุผลอันนี้ เราถึงเติมคำว่า ตอรอตาลงไปให้มีความรู้สึกว่าประจักษ์
ค่ะ
ตามีความตึงตาตึงใจ
ตรึงใจ ค่ะ
ที่ได้พบเห็นที่ได้
อยู่ในใจของคนที่
ถูกต้อง
ได้พบเห็นนะคะ
มาประทับจิตประทับใจประทับสายตา
ค่ะ
ซึ่งภาพรวมแล้วก็คือว่าเป็นสิริมงคลแก่ทุกท่าน นะครับผม
ค่ะ ในการดีไซน์ของโรงแรมเนี่ยมีการคิดก่อนหน้าที่จะทำโรงแรมเนี่ยว่าจะทำออกมาให้มีเอกลักษณ์ด้วยนะคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าอยากจะให้โรงแรมของเรามีเอกลักษณ์อย่างไร
ครับ เมืองอุดรธานีเราเมืองเป็นเมืองเนี่ยนะแหล่งอารยธรรมโบราณ เป็นเมืองที่มีความสำคัญเป็นเมืองวัฒนธรรมนะครับ ท้ายสุดแล้วผมใช้คำว่าเป็นเมืองแห่งความดีนะครับ สิ่งที่ผมอยากทำต่อไปก็คือว่าเรื่องของโรงแรมเนี่ยเราต้องดึงธีมของความเป็นอุดรออกมาให้ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ภาพที่นะฮะที่เห็น
ค่ะ
เสา นะฮะ
ค่ะ
นี่คือไหบ้านเชียงแต่เป็นสไตล์แบบ
ค่ะ โมเดิร์น
โมเดิร์นนะครับให้เข้ากับตามยุคตามสมัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ใช่ค่ะแต่ก็คงยังอนุรักษ์นะคะความเป็นอุดรเอาไว้
ครับ ถูกต้องครับ
นะคะ การเริ่มธุรกิจของ
ครับ
ประจักษ์ตานะคะต้องบอกว่าไม่เคยอยู่ในไลน์ของทางครอบครัวมาก่อนเลยแต่ว่าโดดมาทำตรงจุดๆนี้เนี่ยได้ไอเดียหรือปิ๊งมาจากตรงจุดไหนคะ
ครับ ครับ จุดเริ่มต้นเราเนี่ยเราเริ่มต้นจากเรามี landlord อยู่ในมือ
ค่ะ
location ไหนควรจะพัฒนาเป็นอะไร หลังจากโจทย์ตัวนี้เนี่ยผ่านนะครับ
อืม
ก็จะยกตัวอย่างประจักษ์ตา location เนี่ยเหมาะในการที่จะเป็นโรงแรมและที่พักอาศัย
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากภูมิ มารวมๆนะฮะ
ค่ะ
สภาพสวยงามน่าพักผ่อนน่าอยู่อาศัย
ค่ะ
เราเองก็ได้ วิจัย research
ทำโดยด้วยตัวเองและทีมงานใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะถูกต้อง
ค่ะ แล้วตอนนั้นที่หลังจากที่ทำ research แล้วปุ๊บปรากฏว่ามีโอกาสความน่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมคะแล้วเราได้ไปศึกษาดูงานที่อยากจะแบบว่าให้เป็นโรงแรมในฝันของเราเนี่ยไปดูที่ไหนมาบ้างคะ
ครับ ครับ ครับโดยภาพรวมนะครับ
ค่ะ
เราก็ศึกษาจากโรงแรมชั้นนำในเมืองไทย
ค่ะ
แม้กระทั่งต่างประเทศได้เดินทาง
อื
นะครับไปดูไปศึกษาไปเห็น
ม ค่ะค่ะ
นะฮะ แล้วก็ รวมๆแล้ว
ค่ะ
อุดรธานีเราประจักษ์ตาเองนะครับควรจะออกมาเป็นรูปลักษณ์แบบไหน
ค่ะ อืมก็เอามาผสมผสานกับความคิดของเรา
ของเรา ใช่ครับ ของเราถ้ารูปลักษณ์ตัวอาคารจากภายนอกเนี่ย
ค่ะ
เป็นอาคารที่น่าพักเป็นอาคารที่รู้สึกว่าอบอุ่น
เป็นแบบบูติกใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
แล้วภายในเราตกแต่งนี่ต้องเรียนนะฮะว่าเราความแตกต่างเนี่ยนะครับด้วยสถาปนิก ด้วยความคิดของ ตัวผมเองกับทีมงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกว่าจะลงตัวมาเนี้ยเราใช้กระบวนการต่างๆอย่างที่กล่าวไปแล้ว
ค่ะนานไหมคะในการที่จะทำธุรกิจดำเนินธุรกิจทำแผนตรงนี้
นะครับ ครับเราใช้เวลาประมาณปี
ประมาณปีหนึ่งนะคะซึ่งปัจจุบันนี้3
นะฮะ
ปีแล้วนะคะ
ครับผม
มีห้องจัดเลี้ยงกี่ห้องคะ
ครับของเราองค์ประกอบไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
สไตล์บูติกนะฮะเริ่มด้วยห้องพัก
ค่ะ
79 ห้อง
79 ห้องค่ะ
ในตัว 79 ห้องเองเราจะมีแบ่งเป็น3 type
อืม
นะครับมีทั้ง superior มี deluxe มี
ค่ะ
suite ซึ่ง3 type นี้เราก็จะแบ่งซอยย่อยออกไปอีกไปหลายหลายแบบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของห้องพักของโรงแรมประจักษ์ตาเอง
ตอบสนองได้แน่นอน
จะมีใช่ครับ ถูกต้องจะมีความรู้สึกแปลกใหม่ตลอดเวลา
ค่ะ
จะไม่เหมือนกันจะไม่ซ้ำ
อืม ค่ะ
ในองค์ประกอบของตัวโรงแรมนะฮะเราจะมีของ Facility ของเรื่องห้องประชุม จัดสัมมนา
อืม พนักงานที่นี่กี่คนคะท่านคะ
ตัวโรงแรมพนักงานของเราทั้งหมดเนี่ย130 ท่าน
อืมค่ะพร้อมที่จะให้บริการตลอดเวลา
นะครับ ถูกต้องครับ
นะคะแต่มีสิ่งหนึ่งค่ะแอบทราบมาค่ะท่านคะคือเรื่องของจุดแตกต่างของแต่ละโรงแรมเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน
ครับ ครับ
นะคะแต่ที่นี่เนี่ยแต่ทราบว่ามีสนามในการที่เรื่องของดูแลม้าแล้วก็มีเรื่องของดำน้ำสกูบา
ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะสองเรื่องนี้ทำไมถึงเอามาเป็นจุดขายของโรงแรมคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
เราเริ่มต้นจากโรงแรมเนี่ยในการที่จะทำโรงแรมขึ้นมาอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของโรงแรม
ค่ะ
ซึ่งจะต้องมีสันทนาการ
ค่ะ
นะครับเช่นขี่ม้าดำน้ำนะครับ
อืมมาแล้วเหมือนให้มี activity นิดนึงคือไม่ใช่แค่มาพักมาประชุมแล้วก็กลับไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วที่ขี่ม้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างขี่ม้าได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงอายุเท่าไหร่
ครับก็ของเรานะฮะเริ่มต้นตั้งแต่นะฮะขี่ม้าไม่เป็น จะเริ่มตั้งแต่เด็กเนี่ยประมาณสัก7-8
ค่ะ
ขวบขึ้นไป
ค่ะ
จนถึงผู้ใหญ่
อืม
นะครับเราก็จะมีครูนะฮะซึ่งมีความชำนาญด้านการสอนขี่ม้า
โดยเฉพาะ
เป็น